ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยมาแล้ว
ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมรายการของเราและแน่นอนครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันพรุ่งนี้แล้วพวกเราทั้งหมดจะไปกันที่ครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยก
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ จัดยาวไปจนถึง สิบสอง ธันวาคมครับ ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเลยครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังอาหารคาวหวานมากมายเหนือใต้ออกตกเราจะอยู่ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับผม
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าโก้เขาบอกแล้วอย่าให้พูดว่ากลับบ้านเก่านะครับ <laughs> เขาบอกให้กลับบ้านเกิด
กลับบ้าน
ใช่
นะ
เกิดใช่กลับบ้านเกิด
ผมกับคุณอ้อนี่กลับบ้านเกิดจริงๆเลยนะครับแล้วก็รับรองว่านำของเด็ดๆดีๆไปให้
ครับ
ครับ
พี่น้องพ่อแม่ที่นั่น ญาติพี่น้องของผมญาติพี่น้องของอ้อแล้วก็คนใต้ทั้งหลายนะครับเราถือ
ครับ
แน่นอน
เป็นญาติพี่น้องกันอยู่แล้วรับรองครับว่าครัวคุณต๋อยอร่อยแน่นอนครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดตอนเปิดรายการนี้อยากจะพูดสักนิดนึงก่อนนะว่าที่เรายังใส่หน้ากากกันอยู่ตรงนี้ตอนนี้ซึ่งจริงๆแล้วมีการอารมณ์อร่วยมากแล้วในการทำทีวีว่าไม่ต้องมีฉากกั้นก็ได้แล้วก็ไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่แต่ที่พวกผมยังเลือกใส่กันอยู่เพราะข้อสำคัญส่วนตัวของผมก่อนหนึ่ง
ครับ ใส่แมสก็ได้
ผมมีลูกหลานที่ยังเด็กมากๆบางคนเพิ่งเกิดมาเพิ่งคลอดมาไม่กี่วันนี้เองนะครับก็คืออายุไม่กี่เดือนว่าง่ายๆนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ สัมพันธ์ในครอบครัวนี่มันเป็นแบบ
ใช่
เจอกันตลอดนะฮะลูกหลาน
ใช่
ครับ
นี่เจอกันตลอดไอ้ความส่วนตัวคือว่ากลัวว่าเกิดเราเป็นแล้วเอาไปติดเขา ก็เลยต้องป้องกันตัวให้มันมากหน่อยก็เลยคิดว่าสำหรับผมสำหรับผมผมยังยังใส่หน้ากากอยู่นะครับไม่ใช่ไม่เคารพกฎไม่ใช่เคารพกติกาแต่คิดว่าใครก็ตามที่คิดว่าตัวเอง
ครับ
ตัวเองมีความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเองเป็นแล้วไปเผยแพร่คนอื่นถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่เสียหายอะไร
ก็ดี คือคือหนูจะบอกว่าไอการจะใส่หรือไม่ใส่ตอนนี้นะครับแล้วแต่ท่านเลยแต่ถ้าถามหนูเนี่ยคืออย่างน้อยแม่หนูเนี่ยก็อายุเจ็ดสิบกว่า
ใช่
นะครับหนูก็เจอคนเยอะไงวันนึงเจอไปร้อยพันกลับบ้านไม่อยากจะ
ใช่
เราเป็นพาหะไปพาไปติดแม่
ถูก
เราก็สะดวกที่จะใส่เราก็ใส่
ใช่ก็เป็นอย่างนั้นนะเวลาความคิดก็คิดกันอย่างนี้
คืออย่างของอ๋อแม่ก็แม่ก็อายุเยอะนะครับลูกก็เจ็ดขวบเองภรรยาก็อายุเกือบเท่าแม่แล้วอ่ะ
ก็เหมือนกัน เยอะ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ยังไม่
เดี๋ยวไอ้ภรรยา
เออ
แก่ๆไม่น่าพูดนะ
เออตายแล้วตายแล้วครับเพราะฉะนั้นจริงๆนะฮะก็เลยเรียนให้ทราบว่าเอ๊ะทำไมรายการอื่นเขาถอดหน้ากากกันแล้วคุณยังไม่ถอดเราเรามีเหตุผลของเรานะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราปลอดภัย
มามิ อ่ะ
เราถอดแน่นอน
ครับ
แต่ตอนนี้เราคิดว่าตัวเราเองอาจจะนำความไม่ปลอดภัยไปให้คนอื่น
ครับ
ครับ
เราก็เลยใส่อยู่นะครับแต่ก็มีเรื่องราวเด็ดๆดีๆเหมือนเดิมเรื่องน่ารู้ที่จะบอกท่านเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผักออร์แกนิก
ครับ
ครับ
ไอ้คำว่าผักออร์แกนิกผักออร์แกนิกคืออะไรยังไงแล้วมันเป็นอะไรที่เราน่ารู้จริงหรือเปล่าเชิญคุณอ๋อครับ
อ่ะ
วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผักออแกนิกนะครับผักออแกนิกเนี่ยคือผักที่ ส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยครับมาจากธรรมชาติ ไม่มีการใช้สารเคมีหรือสารสังเคราะห์ใดๆในการปลูกและการเพาะเลี้ยงนะครับ โดยที่ผักที่เลี้ยงเนี่ยครับจะโตขึ้นมาด้วยอาหารจากธรรมชาติล้วนๆ ปลูกในดินที่ปลอดสารเคมี เขาใช้ปุ๋ยหมักนะครับหรือปุ๋ยคอกจากธรรมชาติในการเพาะปลูก และเมล็ดที่ใช้ก็ไม่มีการตกแต่งพันธุกรรมใดๆนะครับ เป็นการสร้างอาหารแบบธรรมชาติล้วนๆนะครับ ส่วนประกอบทุกอย่างจึงบริสุทธิ์ไม่มีสารพิษต่างๆ มาช่วยก่อมะเร็งให้เราครับ การบริโภคผักออร์แกนิกในปริมาณที่เหมาะสมเป็นประจำเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยได้ง่าย และช่วยลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ เพราะว่าผักออร์แกนิกเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าพืชผักทั่วๆไป ซึ่งเป็นที่ยอมรับแล้วว่ามีส่วนต่อการต้านมะเร็งครับ ช่วยลดอัตราเสี่ยงของเด็กสมองพิการนะครับ เด็กซนผิดปกติและก็โรคออทิสติก เพราะว่าสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์นะครับ มีมากกว่าร้อยชนิดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ที่เป็นสาเหตุของโรคดังกล่าวครับ และการรับประทานผักออร์แกนิกนะครับยังเป็นผลดีช่วยทำให้น้ำนมของคุณแม่เนี่ยมีปริมาณของกรดไขมันที่มีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าปกติครับ
รสชาติของผักออร์แกนิกก็จะดีกว่าผักที่ปลูกกันทั่วไปเปรียบเทียบได้กับการกินผลไม้นะครับในฤดูกาลกับผลไม้นอกฤดูกาลนะฮะ
อ่า
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเป็นผลไม้นอกฤดูกาลมันต้องใช้สารเคมี
ใช่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นผักปลอดสารหรือว่าผักปลอดสารพิษเนี่ยก็จะเป็นคนละประเภทกับผักออร์แกนิกนะครับ ผักปลอดสารเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าผลผลิตของพืชผักที่ไม่มีสารเคมีป้องกัน และกำจัดศัตรูพืชตกค้างอยู่ หรือมีตกค้างอยู่แต่ไม่ได้เกินระดับมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ นั่นคือผักปลอดสารนะครับ ก็จะเป็นผักปลอดสารพิษในช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิต แต่ไม่ได้ปลอดการใช้สารเคมีในช่วงระหว่างการเพาะปลูกครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าปลอดสารผักปลอดสารกับผักออร์แกนิกถ้าถามว่าเหนือเหนือคือผัก
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกเหนือกว่า
นะครับ ออร์แกนิกก็คือการปลูกผักที่มีความเป็นธรรมชาติสูงเลยนะครับ คือไม่มีการใช้สารเคมีใดๆเลย ในระหว่างการเพาะปลูกจนกระทั่งมีการเก็บเกี่ยวครับ
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆนี่คือข้อแตกต่างจำง่ายๆฮะถ้ามุดออร์แกนิกก็คือ ลงดินปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้ว
ลงดิน
อ่า
จบ
จบ
นี่ออร์แกนิกออร์แกนิกแต่ถ้าเป็นผักปลอดสารคืออาจจะลงดินไม่ลงดินอะไรก็แล้วแต่แต่มีการให้สารให้โน่นให้นี่แต่
ช่วงเล็กๆ
ใช่ช่วงเล็กๆช่วงเล็กๆแต่ว่าพอใกล้เก็บเกี่ยวก็ไปไปล้างมัน
เก็บเกี่ยว ใช่ครับก็คือเล็กๆปุ๊บพอโตขึ้นมาเต็มที่เก็บเกี่ยวปุ๊บสารเคมีพวกนี้ที่เคยปกป้องเขามันก็จะหมดไปแล้วเราก็ไปล้างแล้วก็จำหน่ายกัน
ว่าอย่างนั้น แต่ครัวคุณต๋อยยกทัพที่ไปสุราษฎร์ธานีครั้งนี้ไม่เล็กครับ
ครับ
ครับ
ไม่เล็กจริงๆนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเจอพวกเราสามคนที่นั่นอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ท่านเจอเราในรายการเนี่ยเจอเราในรายการนี้ก็คือจะพอพอเสร็จปุ๊บเราก็เจอกันที่นั่นอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
นะครับที่เซ็นทรัลนะครับสุราษฎร์ธานีลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับเรารวบรวมสิ่งดีๆทั้งหมดไปไว้ให้ท่านที่นั่น กลับบ้านเกิดแล้วต้องทำอย่างเต็มที่ครับ
ครับ
พักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หมกลาบปลาตองครับ
กินแล้วแบบยิ้มตลอดเวลา
อร่อยมาก
หมูอันนี้มันเป็นสูตรโบราณเลยนะผู้ชมครับ
นี่คืออาหารที่อร่อยมากเลย
แม่พูดว่าจะเอามาให้ใครนะครับ
ใช่ให้ให้คุณต๋อยค่ะ
อ่าแม่ แม่
ครัวคุณต๋อย